สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ได้เวลาไปทำงานอีกแล้วค่ะ <coughs> เมื่อวานนี้ไม่สบายนะคะ ตอนนี้ก็ไม่สบายค่ะ แต่ก็กินยา แล้วก็ไปทำงานอีกสามวันเนาะค่ะ ก็ได้หยุดแล้ว ก็ทนทนไป หนาวค่ะทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลง ตอนเช้านี่หนาว แค่สิบ สอง สิบเอ็ด สิบสอง องศา แต่ตอนบ่ายก็ ยี่สิบ องศา ร้อน ดูค่ะ ธรรมชาตินะคะทุกคน บรรยากาศเช้าๆ สวยไหมคะ สวยมากเลย ไม่สบายก็ไปทำงานนะคะทุกคน กินยา <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลง Thank you ขอบคุณนะคะ ดูค่ะ ความร้อนความหนาวอะไรไม่รู้ สวยมากเลย วันนี้ไปทางทะเลนะคะ ไปถนนจักรยานโดยเฉพาะ <coughs> มีคนเหรอ คนมาทำอะไรตรงโน้น ตอนนี้ตีห้าสี่นาทีดูค่ะทุกคน สวยไหม สวยมากเลย ตึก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  Let's go to work. Thank you to everyone. ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆดูค่ะสวย ท้องฟ้าสวยงามวันนี้ โอ้ย โอ้ย เข้าป่า เมื่อวานไม่สบาย สวัสดีค่ะพี่นาง ขอบคุณนะคะ เมื่อวานนี้น้องไม่สบายค่ะ ทำงานก็ปวดเนื้อปวดตัวแบบหนาว เออขอโทษนะคะ เกือบกลับไม่ถึงบ้านค่ะ เมื่อวานนี้ ถึงบ้านก็ไปซื้อกับข้าวแล้วก็กลับบ้าน กินยา กินยาแก้ไข้ไปสองเม็ด หลับตั้งแต่สามโมง บ่ายสามโมง ตื่นอีกทีก็ห้าโมงเย็น ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้อะไรทั้งนั้นเหนื่อยไม่ไหวค่ะ อันนี้ก็ยัง ยังไม่หายแต่แต่กินยาไปทำงานนะคะ เพราะว่าทำงานอีกสามวันเดี๋ยวก็หยุดเนาะ หยุดหนึ่งอาทิตย์ น้องก็เลยว่า โอ้ ทนทนทำไป เดี๋ยวก็ได้หยุดแล้ว พี่นางว่าอะไร <laughs> ดูแลสุขภาพค่ะ ขอบคุณนะคะพี่นาง อากาศหนาวค่ะพี่นาง น้องใส่เสื้อ ใส่เสื้อกันหนาวสองตัว แต่ก็ ดีสำหรับฝรั่งอะ แต่เราคนไทยอะหนาวตอนเช้า สิบสอง องศา อากาศก็จะไป อากาศก็จะไปร้อนช่วงบ่ายนะคะ อากาศก็จะไปร้อนช่วงบ่าย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เวลาก็เริ่มมืดลงทุกวันนะคะพี่นาง เวลาเมืองนอก ก็จะเข้าสู่หน้าหนาวอีกแล้วนะคะ มาครั้งนี้ดีไม่ดีเห็นหมาจิ้งจอก <laughs> โอ้โห สวยมากเลย ชมธรรมชาติค่ะ ดูค่ะ น้อยคนที่จะได้เห็นบรรยากาศยามเช้า เพราะว่าเขาตื่นสาย <laughs> พี่นางสบายดีไหมคะ เป็นไงมั่งทางโน้น ส่วนมากหมาจิ้งจอกมันจะอยู่ ตัวไร ตัวแมว <laughs> เออ ตัวอะไรนี่ ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ยน้องแมว เออ น่ารัก แต่แมวเยอะเพราะว่าบ้านคนแถวนี้เนาะแมวเขาออกมา หากินหนูกินนก นี่อีกตัวนึง เออ <laughs> เออแมวเยอะมาก ไปแล้วเข้าบ้าน ปั่นทางนี้มันดีอย่างไม่ต้องไประวังรถ อ๋อค่ะใช่ค่ะ ใกล้หนาวอีกแล้วใช่ใช่พี่นางมืดแล้วค่ะเนี่ย ธรรมดาอากาศจะสว่างกว่านี้นะคะ พี่นางโอเคใช่ไหมคะ ดีแล้วค่ะพี่นางสุขภาพดูแลสุขภาพค่ะ สุขภาพสำคัญ นี่น้องก็พกยามากินด้วย ไม่ไหวอ่ะ แก่ตัวลงก็ อะไรก็ไม่ดี ไอ้โน่นก็มาไอ้นี่ก็มา สารพัดโรคที่จะเข้ามาหา กังหันไม่หมุนวันนี้ ทำไม สวยไหมคะ ปั่นจักรยานชมธรรมชาติยามเช้าไปทำงาน ขอบคุณค่ะพี่นาง แต่ว่ามาทางทะเลนี่ตัวแมลงเยอะ ตัวแมลงบิน เร่งแล้วนะคะเวลา เวลาเดินเยอะ ตีห้าสิบสอง ต้องไปถึงทำงานตีห้า เอ่อ ยี่สิบกว่าไม่เป็นไรยี่สิบสามยี่สิบห้า ทันเวลาอยู่ เพราะว่าโรงงานเอ่อตีห้าครึ่ง สวัสดีค่ะพี่ชนะ ขอบคุณนะคะ บรรยากาศดีใช่ไหมคะ ท้องฟ้าสวยงามค่ะ ธรรมชาติ โอ้โห ปั่นจักรยานไปทำงานชมธรรมชาติค่ะพี่ชนะ ตัวอะไรน่ะ โน่นโน่นโน่นหมาจิ้งจอกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโน่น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 วิ่งข้ามถนนละ โอ้ยขึ้น ยืนอยู่บนก้อนหินน่ะ ไปแล้วนู่นนู่นนู่นพี่น้อง แอบอยู่โน้นเห็นไหม นั่นน่ะอยู่ตรงป้ายน่ะ เขาแอบอยู่เขาแอบอยู่ เขาหมอบนั่นไปแล้ว หมาจิ้งจอกนะคะ <laughs> หมาจิ้งจอก โอ้ย เอ่อวิ ไลฟ์งี้เอาเอาไลฟ์ไปตัดเป็นช็อตไม่ได้อะเมื่อกี้ เขานั่งอยู่บนก้อนหินน่ะ มาก็จะได้เห็นอะไรแปลกๆยามเช้า บรรยากาศก็ดี วันนี้เช้านี้ลมไม่ลมไม่มีนะ แต่ว่าปั่นจักรยานอย่างนี้ในโทรศัพท์ก็มีลม แต่จริงๆแล้วเห็นไหมคะต้นไม้นิ่งมาก นิ่งมาก ดูธรรมชาติค่ะ เต็มท้องน้ำ <laughs> ตอนนี้มีพี่นางกับพี่ชนาสองคน <laughs> ไม่เป็นไร ปั่นให้ถึงที่ทำงานค่อยลงค่ะ ไปทำธุระได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นานก็ไปเรื่อยๆค่ะ น้องไม่สบายค่ะพี่ชนา คลิปก็ไม่ได้ลง วิดีโอไอ้ไลฟ์ก็ไม่ได้ไลฟ์เมื่อวานตอนบ่าย ปั่นกลับบ้านอย่างเดียวค่ะ ไม่ไหว เป็ดน้อย นก เพื่อนร่วมงานบอกไม่สบายก็อยู่บ้าน ก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นไรหรอก เพิ่งป่วยไปเมื่อสอง เมื่อเดือนที่แล้วเนาะ หกวัน ก็เลยไม่อยากป่วยอีก มันป่วยบ่อยเหลือเกิน แต่เราก็ป่วยจริงๆ ไม่ได้ป่วยการเมืองเนาะ ก็เลย บอกว่าฉันมาทนทำเอา อีกสามวันก็ได้หยุดแล้ว ตัวทาก ทากตัวเบ้อเร่อ เนี่ยตัวทากนะคะเนี่ยเห็นไหม ดำๆนอนบนถนน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกสติกเกอร์ ท้องฟ้าสวย จักรยานลูกลูกสะใภ้ก็หาย จักรยานไฟฟ้าเนาะที่เอ่อมีแบบที่นั่งเด็กอยู่ข้างหน้า ซื้อเกือบ เกือบสองหมื่น แต่ก็จะได้ประกันคืนอยู่ คนก็ช่างรักของคนอื่น ได้ประกันคืนก็ไม่เยอะค่ะ ได้คืนครึ่งหนึ่งประมาณ ถ้าซื้อใหม่ก็ ต้องเสียอีกครึ่งหนึ่ง <laughs> อ่าสติกเกอร์หวาดเสียวใช่ไหมคะพี่ชนา อ่า น้องขี่ไม่เร็วหรอกค่ะ ขี่ช้าๆอ้าว จากตรงนี้ไปถึงที่ทำงานประมาณ สามถึงห้า นาที ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ รถแบบนี้วิ่งได้ สามสิบห้า นะคะ ไม่ต้องมีใบขับขี่ นันเคยมีค่ะ ขี่ที่เดนมาร์กนี่แหละ แต่ว่า โดนลักโน่นลักนี่ ลักแม้กระทั่งน้ำมัน มันถอดสายสายน้ำมันออกอะ่ะ มันก็เอาน้ำมันไป เวลาเราจะไปทำงานมันก็ โอ้ยโมโหมากเลยตอนนั้น อ่าช่างลักได้ ถึงแล้ว รถมาเอาของเยอะแยะเลยค่ะทุกคน Good morning. รถมาเอาของ รถมาเอาของ โอ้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  พอมาถึงที่ทำงาน สามนาทีจากที่พูด เมื่อวานนั่งตรงนี้ค่ะ เลิกงานเสร็จนั่งตากแดดตรงนี้ <laughs> โต๊ะก็ยังไม่มีคนเก็บ เออ นั่งอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะ มันหนาว ไม่สบายมันก็เลยหนาวค่ะพี่น้อง ตั้งจักรยานก่อน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณพี่นาง ขอบคุณพี่ชนานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ข้างบนนะคะ Thank you to everyone. ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอให้พี่นางพี่ชนาและทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ